สวัสดีครับผมนิติธรรมนิติธรรมรักเพื่อนที่แสนดีของคุณนะครับก็ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในช่องของนิติธรรม YouTube Channel ช่องรอบรู้สู่ออนไลน์ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แห่งนี้และก็ที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับก็เชื่อว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยก็อยากจะมีสุขภาพดีนะครับผมก็เช่นเดียวกันผมก็อยากจะมีสุขภาพดีนะครับแต่สุขภาพดีมันไม่ได้มาโดยที่เราไปซื้อหามาได้มันต้องดูแลมันต้องรักษากันถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นมีคลิปอะไรดีๆมีเรื่องอะไรดีๆมันก็ต้องมาบอกกันนะครับ เคล็ดลับ อะไรที่ทำให้เราสุขภาพดีล่ะนะครับแล้วเราทำได้ มันประสบความสำเร็จและสุขภาพเราดีขึ้นมาจริงเราก็จะมาบอกกับท่าน เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอ นะครับแต่ผมเนี่ย พูดง่ายๆว่า เหมือนกับว่าผมเนี่ยเป็นผู้ป่วยคนหนึ่ง นะฮะที่เคยมีอาการป่วยมาก่อนและหลังจากที่ผมปฏิบัติตัวดีนะครับผมทำตัวดีผมดูแลตนเองดี สุดท้ายผมกลับมามีสุขภาพที่ดีและเป็นปกติได้นะครับ ผมจะให้ท่านดูผมเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับว่าทำไมผมจึงสามารถมาคุยเรื่องของสุขภาพได้นะครับ ท่านดูนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือภาพผมเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับดูสุขภาพอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนกับดูแล้วจะไม่มีอะไรถูกต้องไหมครับคุณรู้หรือเปล่าว่ามองดูแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรแต่ข้างในตรงนี้มันกำลังก่อเกิดอะไรต่างๆหลายๆอย่างอยู่ในตัวผม ถ้าผมไม่ดูแลตัวเองถ้าผมไม่เปลี่ยนพฤติกรรมหรือถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมจะอยู่ได้อย่างมากก็ไม่น่าจะเกิน2ปีหรือ3ปีผมอาจจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าคุณมองดูภาพให้ดีๆทางด้านซ้ายมือคุณจะสังเกตได้ว่าผมไม่สามารถตอนเนี้ย ผมไม่สามารถที่จะเดินได้เองได้ต้องมีคนช่วยพยุง เนื่องจากว่าตอนนี้ปวดหัวเข่าปวดเข่ามากนะครับปวดเข่ามากนะแทบจะเดินไม่ได้เลยนะครับอาการปวดเข่า สาเหตุของการปวดเข่าเนี่ยเกิดจากว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมันเกินน้ำหนักตัวมันมากซึ่งตอนนี้น้ำหนักตัวอยู่ที่87กิโลกรัมในขณะที่เราสูงเพียงแค่ประมาณ171นะครับเดินแทบไม่ไหวเลยนะครับก็ยังไม่ได้ไปหาหมอนะครับตอนนี้พอดีเพิ่งจะเริ่มปวดนะครับต้องมานอนลักษณะเหมือนกับภาพทางด้านขวามือ คุณดูสีหน้าคุณดูสีตาสินะฮะมันก็คือคนอมโรคดีๆนี่เองถูกต้องไหม ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยนอนโรงพยาบาลคิดว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงไม่เคยไปตรวจสุขภาพ นะครับไม่เคยไปตรวจสุขภาพเลยนะคิดว่าตัวเองแข็งแรงอายุ50กว่าเนี่ย นะไม่เคยนอนโรงพยาบาลมีนอนโรงพยาบาลครั้งเดียวเพียงแค่เป็นไข้เลือดออกเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อนเท่านั้นเอง หลังจากนั้นไม่เคยไปหาหมอเลยไม่เคยตรวจสุขภาพไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับคิดว่าตัวเองแข็งแรงมาตลอดเลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นคุณรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นผมไปพบแพทย์จากอาการของการปวดเข่า นะจากปวดเข่านะสิ่งที่มันตามมาที่มันกำลังจะก่อเกิดโรคโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย อะไรคุณรู้หรือเปล่านะครับตัวที่1ตรวจเจอแน่ๆ ความดันโลหิตสูง ซึ่งตอนนั้นความดันโลหิตสูงอยู่ที่ประมาณ 160-170 ในภาษาแพทย์ภาษาหมอเราเรียกว่าความดันโลหิตสูงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวความดันโลหิตสูงเป็นยังไงผมจะพูดเป็นตอนๆไปนะครับคุณพยายามติดตามผมนะครับแล้วคุณจะได้อะไรต่างๆหลายอย่างจากผมอย่างแน่นอนนะครับ ตัวที่2ที่ผมเจอนะครับก็คือระดับน้ำตาลในเลือดสูงซึ่งตอนนั้นระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ประมาณ140ภาษาหมอเราเรียกว่าเป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้ว แต่ไอตัวที่เราบอกว่าเราเป็นเบาหวานเนี่ยเราไม่รู้สึกตัวมันกำลังครุกรุ่นอยู่ในร่างกายของเรา และไอเบาหวานน้ำตาลตัวนี้แหละมันกำลังไปทำลายระบบเส้นเลือดระบบประสาทต่างๆในร่างกายของเราอยู่ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าผมปล่อยทิ้งไว้โดยที่ผมไม่รู้ตัวลักษณะแบบนี้ผมไม่ไปหาหมอเชื่อว่าอีกประมาณสัก2ปี3ปีผมได้ฟอกไตแน่ๆนะครับเอาตัวต่อมานะที่ผมเจอนะ ฮะก็คือไตเริ่มเสื่อม นะฮะอยู่ในขั้นที่3ซึ่งปกติแล้วไตเนี่ยระยะของไตเสื่อมมันจะมีทั้งหมด5ขั้นนะครับขั้น1ขั้น2ขั้น3นะขั้น4ขั้น5ถ้าขั้น4ขั้น5เนี่ยเริ่มฟอกไตแล้วนะฮะขั้น5เริ่มฟอกไตสุดท้ายนี่ฟอกไต4ก็เริ่มปิ่มๆแล้วนะครับ3เนี่ยเริ่มกำลังเดินกลับมาหาแต่3มันยังไม่มีอาการ ระยะ1ขั้นที่1ขั้นที่2คนทั่วไปก็อยู่ประมาณขั้น1ขั้น2ทั่วๆไปเนาะสำหรับคนอายุประมาณ 40-50 ขึ้นเนี่ยจะอยู่ประมาณขั้นที่1ขั้นที่2แต่ผมมันลามมาถึงขั้นที่3แล้ว ถ้าผมพลาดอีกปีเดียวเนี่ยนะครับผมจะต้องลามมาถึงขั้นที่4ขั้นที่5อย่างแน่นอน นะฮะการที่จะฟอกไตใกล้มากเลย พลาดเผลออีกนิดเดียวเจอแน่ๆนะครับ ตัวต่อมาที่ผมเจอคือไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอล นะฮะ200 กว่า นะถ้าเป็นภาษาหมอเนี่ยเขาเรียกว่ามันสูงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ทั้งไม่ว่าจะเป็นความดันก็ดี ไม่ว่าจะเป็น น้ำตาลในเลือดสูงก็ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะที่มันอยู่ในร่างกายเราตอนนี้มันไม่บ่งบอกอาการของความเป็นโรค เรายังกินเรายังใช้ชีวิตตามปกติเราจะรู้อีกตอนไหนเราจะรู้อีกทีก็ตอนเมื่อเราฉี่ไม่ออก ไปหาหมอ ถูกต้องไหมก็คือการเป็นโรคไตตอนนั้นต้องฟอกไตแล้วเราจะรู้อีกทีก็ต่อเมื่อเป็นโรคเลือดสมองแตก เราไปหาหมอ ถูกต้องไหมนะเราจะรู้อีกทีก็ต่อเมื่อเส้นเลือดหัวใจตีบ นะฮะต้องไปทำบอลลูนต้องไปทำบายพาสซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับอย่างเนี้ยอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อไป บังเอิญว่าผมโชคดีผมไปหาหมอจากอาการปวดเข่า หลังจากนั้นผมมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่คุณหมอแนะนำ คุณมาดูภาพปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันอันนี้คือภาพผมปัจจุบันจากน้ำหนักตัว 87 ผมดูแลผมเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง ตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ที่ 71 กิโลกรัม นะฮะก็ลดลงมา 10 กิโล นะครับหน้าตาที่เป็นคนขี้โรคอมโรคเป็นคนที่หน้าตาสดใส ผมก็เชื่อว่าหลายท่านอยากจะมีสุขภาพแบบนี้ถูกต้องไหมฮะคุณก็อยากจะมีสุขภาพแบบนี้เหมือนกันแต่มันสำคัญที่ว่าเราสามารถทำตัวเองได้ไหมเราจริงจังกับมันหรือเปล่า นะถ้าเราจริงจังกับมันเราทำมันได้เราก็จะมีชีวิตเดินไปได้ตามปกติ แต่ถ้าเราไม่จริงจังเราไม่สามารถทำมันได้เราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราได้ เราก็จะเดินทางไปสู่จุดสุดท้ายของเรา นะฮะอย่างที่โรคภัยไข้เจ็บมันเตรียมไว้กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมมีสุขภาพร่างกายที่เริ่มดีขึ้น นะครับจากการปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำจากการศึกษานะครับในเรื่องของสุขภาพนะฮะตามช่องทางต่างๆจนกระทั่งร่างกายของเราปัจจุบันนี้กลับมาอยู่ในภาวะที่เป็นปกติหรือเกือบจะปกติก็ว่าได้นะครับ ทีนี้ในอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณนะ ซ้ายมือนี่นะครับคือเป็นรูปปัจจุบันนะครับขวามืออย่างที่คุณเคยเห็นมาแล้วก็คือในช่วงที่เริ่มจะมีอาการ นะครับของโรคประจำตัวเริ่มเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนตัวมาเราก็จะมีหุ่นทางด้านซ้ายมือก็เชื่อว่าหลายคนอยากจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณนะฮะที่ผม ทานอยู่เป็นประจำนะครับทุกเช้าเลยนะครับก็ว่าได้นะที่ผมทำทานอยู่ประจำทุกเช้าเนี่ย ก็เกิดจากการศึกษาหลายๆส่วนนะครับได้ข้อมูลมาจากหลายๆฝ่ายนะครับเราก็ลองมาทำดูเราลองมาปฏิบัติดูเราลองมากินดูหลังจากที่เราทำเนี่ยร่างกายเราดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตาดีขึ้นนะครับสายตาเนี่ยมองเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่าย ก็ดีขึ้นระบบอะไรต่างๆทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่ภาวะร่างกายเราสู่ปกติ ทีนี้ผมเลือก ตัวผักเนี่ยทุกเช้าผมจะมีผักอยู่ 3-4 ตัวเนี่ยมาปั่นรวมกันแล้วก็ทานดื่มทุกเช้านะครับดื่มทุกเช้าทีนี้ ไอตัวที่ผักเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะมีอยู่ 3-4 ตัวนะฮะมันก็จะมีมะระนะครับกระเจี๊ยบเขียวนะครับแล้วก็ใบบัวบกแล้วก็มะนาว หรือบางทีอาจจะมีมะขามป้อมอย่างนี้นะครับมาด้วยมาปั่นรวมกันนะครับมาปั่นรวมกันแต่ทีนี้ผมอยากจะฝากคุณนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อผักพวกนี้มาเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่าชาวสวนก็เป็นคนปลูก เมื่อปลูกแล้วก็อยากจะให้งอกงาม ให้มันเจริญเติบโต ให้มันสวยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาฆ่าแมลงเนี่ยมันมีอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากที่คุณซื้อมาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับมาล้างให้สะอาด ล้างประมาณสัก 3-4 น้ำนะ คุณอย่าไปล้างแค่ล้างน้ำล้างเดียว คุณต้องแช่ไว้แล้วก็ล้างให้มันสะอาดสัก 3-4 น้ำไปเลย ขัดขัดขยี้มันหน่อยไม่เป็นไรนะครับ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณมีน้ำส้มสายชูเนี่ยประมาณสัก1ช้อนโต๊ะเนี่ย นะฮะคุณเทลงมากับน้ำประมาณสักลิตร2ลิตรนี่นะฮะ แล้วผสมให้เข้ากันแล้วก็คุณเอาผักพวกนี้มาแช่ไว้หน่อย แช่น้ำส้มสายชูไว้ประมาณสัก15นาที นะฮะแล้วก็ค่อยเอาไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาไปเก็บ แช่ตู้เย็นไว้นะครับเวลาเราไปตลาดเราซื้อมาเราก็ซื้อมาเยอะหน่อยเผื่อไว้หน่อยนะครับเผื่อไว้ประมาณสักให้มันได้ประมาณสัก 3-4 วันอย่างเนี้ยนะครับหรือประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเนี้ยนะครับเพื่อที่จะมาปั่นทุกเช้าทุกเช้า นะครับมันจะสะดวกสำหรับเราด้วยนะครับทีนี้มันจะมีเคล็ดลับอีกตัวหนึ่ง ในเรื่องของการเก็บของไว้ให้ได้นานนะครับอันนี้ก็ต้องมีเคล็ดลับเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคุณไปเอามาคุณปั่นแล้วก็หลังจากล้างเสร็จคุณแช่ตู้เย็นไว้เลยนะเพียงแค่วัน2วันเนี่ยพืชบางชนิดมันเสียนะมันเน่า นะครับเพราะบางตัวมันไม่ชอบน้ำนะครับบางตัวมันชอบน้ำไม่เป็นไรบางตัวไม่ชอบน้ำเนี่ยมันเน่ามันเสียเลยนะครับ อย่างเช่นใบบัวบกเนี่ยหลังจากที่คุณล้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณใส่กล่อง นะใส่กล่องเปียกๆแบบนั้นแหละนะครับก็คือเก็บในตู้เย็นได้เลยนะครับใบบัวบกเก็บได้เป็นสัปดาห์เป็นอาทิตย์นะครับไม่เสียนะครับ ในส่วนของมะนาวเนี่ยนะครับหลังจากที่คุณล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วต้องล้างนะครับมะนาวอย่าบอกว่าไม่ล้างนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันมีสารเคมีทุกตัวนะครับ มะนาวเนี่ยคุณล้างให้มันสะอาดนะครับหลังจากคุณล้างแล้วเนี่ยคุณใส่ขวดโหลก็ได้นะใส่ขวดโหลนะภาชนะที่มันปิดมิดชิดนะใส่ขวดโหลใส่ ขวดแก้วหรืออะไรไว้ต่างๆก็ได้นะครับแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อันนี้คุณเก็บได้เป็นเดือนเลยนะครับในส่วนของมะนาวเนี่ยไม่เสียนะครับ ส่วนในส่วนของกระเจี๊ยบ นะฮะในส่วนของกระเจี๊ยบเขียวนะฮะแล้วก็ไอตัวมะระไอตัวนี้เนี่ย หลังจากคุณล้างเสร็จเนี่ยคุณต้องมาตากให้มันแห้งก่อนนะอย่าเพิ่งไปเก็บในตู้เย็นเลยนะครับต้องมาตากให้แห้งผึ่งให้แห้งก่อน นะครับให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับหลังจากมันแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณใส่กล่องแล้วก็ใส่ในตู้เย็นอันนี้ก็สามารถเก็บได้เป็น 3-4 วันเป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะคุณล้างเสร็จคุณไปใส่กล่องเลยอย่างเนี้ยนะครับตัวนี้นะมันเก็บได้อย่างมากก็ประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวมันก็เน่าละนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ต้องมีเคล็ดลับของมันอยู่สักนิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังว่าทำไมผมถึงเลือก ผักประมาณ 3-4 ชนิดเนี้ยมาปั่นรวมกันคุณมาดูสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างทำไมผมเลือกมะระขี้นก นะฮะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณสมบัติของมะระขี้นกเนี่ย มันขมนะฮะหวานเป็นลมขมเป็นยาอย่างที่โบราณเขาว่านะ และสรรพคุณของมะระขี้นกเนี่ยโอ้โหมันโคตรเยอะมากๆเลยอะถ้าคุณไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนี่นะฮะมันเยอะมากๆนะสรรพคุณของมันถือว่าเป็นผักวิเศษเลยแหละ ที่ธรรมชาติประทานขึ้นมาให้กับโลกมนุษย์มันถึงขนาดนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าใครเป็นโรคเบาหวานเนี่ย นะฮะมันช่วยรักษาโรคเบาหวานก็คือช่วยให้ตับอ่อนมันทำงานดีขึ้นนะฮะในเรื่องของการผลิตอินซูลินขึ้นมานะครับไอ้ตัวนี้มันเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ย ดึงน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเนี่ยไปใช้ในรูปพลังงานมันมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นมะระตัวนี้มะระขี้นกตัวนี้แหละมันจึงทำให้ในส่วนของเบาหวานเนี่ยคือคนที่มีน้ำตาลระดับในเลือดสูงเนี่ย นะฮะมันทำให้น้ำตาลในเลือดมันลดลงหรือเข้ามาสู่ภาวะปกติแต่มันอาจจะไม่เร็วทันทีทันใดเหมือนกับยาทางด้านวิทยาศาสตร์นะตัวนี้มันจะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของมะระขี้นกนะที่ผมเลือกมานะครับ ส่วนตัวที่2ที่ผมเลือกมาคือผมเลือกกระเจี๊ยบเขียว นะครับเขาบอกว่ากระเจี๊ยบเขียวเนี่ยผลประโยชน์ขั้นเทพ นะฮะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากระเจี๊ยบเขียวมันก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกันกับ ตัวมะระเมื่อสักครู่นี่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมันจะมีเมือกใช่ไหมฮะมันรักษาเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าลำไส้นะครับโรคกระเพาะอาหารลดคอเลสเตอรอลอย่างนี้นะครับแก้ท้องผูกอย่างนี้อันนี้คือคุณสมบัติของกระเจี๊ยบเขียวที่มันมีอยู่ในตัวนะครับ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ มันมีครั้งหนึ่งเมื่อประมาณตอนที่ผมอายุประมาณ20กว่าก็คือเมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมมีอาการของตัวจี๊ด ใครเคยเป็นตัวจี๊ดคงจะรู้นะมันจะเป็น คล้ายๆว่ามันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันจะชอบเป็นตุ่มขึ้นมาเป็นผื่นแดงๆและเวลามันจะชอบเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับแล้วก็ไอ้ตัวจี๊ดตรงนี้เนี่ยเวลามันผ่านตรงข้ออย่างนี้นะมันจะปวดมากเลยนะมันจะค่อยๆไล่มาตามแขนตามข้อเนี่ย ผมก็เลยไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ทีนี้หมอเจาะตรวจเลือดดูเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าผมเป็นตัวจี๊ดนะครับทีนี้ผมก็ถามคุณหมอว่าในยุคนั้นนะฮะในยุคนั้นผมถามคุณหมอว่ามียารักษาไหมครับคุณหมอ ในยุคนั้นคุณหมอตอบผมว่าไม่มียารักษาตัวจี๊ดไม่มียารักษานะ ต้องปล่อยให้มันตายเอง คุณหมอบอกว่าประมาณ2ปีมันจะตายเองอ้าว ถ้าเกิดว่ามันไม่ตายแล้วผมไม่ตายก่อนมันเหรอ ในเมื่อไม่มียารักษานะตัวจี๊ดไม่มียารักษาสมัยก่อนแต่สมัยนี้ไม่แน่ใจว่ามียารักษาหรือเปล่านะครับสมัยก่อนคุณหมอบอกว่าไม่มียารักษา ทีนี้เมื่อไม่มียารักษาเราก็รู้สึกกังวลนะเฮ้ยทำยังไงดีวะ นะฮะเพราะว่ามันเลื่อนเกิดมันขึ้นสมองอะนะฮะมันก็ต้องปวดศีรษะปวดหัวถูกต้องไหมมันเข้าขึ้นตามันตาบอดเลยนะตัวจี๊ดเนี่ยใช่ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างอันตรายเนี่ย ทีนี้บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยเราเดินไปที่ตลาดนะครับเดินไปที่ตลาดเนี่ย ก็เจอแม่ค้านะครับนะฮะเจอแม่ค้าที่เป็นคุณยายนะครับก็ไปเล่าให้เขาฟังว่าผมเป็นตัวจี๊ดยายเนี่ยผมไปหาหมอเนี่ย นะฮะก็หมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้วผมไม่รู้จะทำยังไง คุณยายก็บอกว่าไอ้หนูเอ้ยเอ็งจะไปกลัวทำไมอ่ะนี่เอากระเจี๊ยบเนี่ยไปต้มกิน นะฮะเนี่ยไปต้มจิ้มน้ำพริกกินคุณเชื่อไหม นะผมไปต้มไปกินประมาณสัก1 อาทิตย์1 สัปดาห์เนาะ นะอาการที่ผมเป็นมันยุบมันหายจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะ30 ปีแล้วไม่มีอาการของตัวจี๊ดขึ้นมาเลย นะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะสิ่งที่ผมพูดนะครับเพราะฉะนั้นแต่ทางที่ดีที่สุดคุณเชื่อแพทย์นะไม่ต้องมาเชื่อผม นะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีทางการแพทย์ยืนยัน นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเชื่อมันเป็นเรื่องของคนโบราณที่เขาพูดกันมานะฮะแต่เรามันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วคุณนึกออกไหมยาของหมอก็ไม่มีทางรักษาสมัยก่อนนะครับแต่สมัยนี้อาจจะมีรักษาแล้วก็ได้นะครับสมัยก่อนมันไม่มีเมื่อ30 ปีที่แล้ว นะครับเราก็ลองดูพอลองดูเสร็จปั๊บมันไม่โผล่อาการของตัวจี๊ดขึ้นมาเลย นะครับอันนี้ก็คือสมุนไพรของกระเจี๊ยบเขียวนะครับอันนี้แต่ว่าไม่มีข้อมูลทางการแพทย์ยืนยันนะอันนี้ก็ต้องเรียนให้คุณทราบก่อนนิดหนึ่งไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ นะฮะก็จากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือผมก็เลยเลือกกระเจี๊ยบเขียวนะครับบอกว่าประโยชน์ขั้นเทพนะครับมาคุยมาเล่าให้คุณฟังนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือใบบัวบกนะฮะใบบัวบกเราก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้คือมหัศจรรย์พืชเย็นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของมันก็น่าทึ่งนะฮะก็อย่างที่เรารู้ๆกันโบราณก็บอกว่าแก้ช้ำในใช่ไหมฮะใบบัวบกอย่างนี้นะครับ ก็แน่นอนที่สุดมันเป็นพืชที่มีวิตามิน A ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็บำรุงสายตาบำรุงสมอง นะครับก็ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับแล้วก็มีกากใยอาหารค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ เรารู้ๆกันอยู่แล้วมันดีอย่างแน่นอนผักนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าล้างให้สะอาดนะครับเพราะว่าสารพิษที่มันอยู่ในผักเนี่ยนะมันสะสมทุกวันทุกวันมันก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พยายามล้างให้มันสะอาดก่อนที่จะนำมากินมาดื่มมาเคี้ยวนะครับ ไอ้ตัวต่อมาที่ผมเลือกเนี่ยนะครับก็คือมะนาวมะนาวเขาบอกว่าเป็นน้ำมหัศจรรย์ นะครับมะนาวมันคือน้ำมหัศจรรย์นะครับ ก็สรรพคุณของมันเราก็รู้อยู่แล้วนะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับก็ช่วยขับเสมหะช่วยย่อยอาหารกระตุ้นการทำงานของลำไส้ช่วยให้ผิวพรรณสดใสเนาะเพราะว่ามันมีวิตามินซีค่อนข้างเยอะ นะครับอันนี้ก็คือพืชที่ผมเลือกมาและอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผม จะเอามาใส่นะฮะถ้ามันเป็นหน้าของมันก็คือมะขามป้อมนะครับมะขามป้อมนี่ก็ดีครับเป็นพืชก็เรียกว่าพืชสมุนไพรนะครับอันตรงนั้นก็ดีนะครับแต่ว่า ในบางตลาดราคาก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับก็กิโลหนึ่งก็เป็นร้อยเหมือนกันนะมะขามป้อมเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเป็นบางหน้านะครับบางที่นะครับแล้วก็พันธุ์ก็มีหลายพันธุ์พันธุ์ไทยพันธุ์อินเดียอย่างนี้นะครับมะขามป้อมอันนั้นก็สามารถเอามาปั่นรวมกันได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้เพื่อผัก3ตัวนี้แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับมะระก็อาจจะประมาณสักลูก2ลูกไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับนะกระเจี๊ยบอาจจะประมาณสักลูก2ลูกอย่างนี้นะฮะใบบัวบกสักขยุมหนึ่งมะนาวสักลูกหนึ่งอย่างนี้นะครับให้มันได้ประมาณสัก1แก้ว นะครับเวลาเราปั่นอะไรต่างๆก็แล้วแต่ถ้าเราทานเยอะมันก็เป็นอันตรายเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีพืชผักบางชนิดมันก็มีสารเคมีอยู่ในตัวของมัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ทานในปริมาณที่มันเหมาะสมให้กับพอเพียงกับความต้องการของร่างกายของเราทุกอย่าง ถ้าทานปริมาณเยอะมันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีแม้กระทั่งข้าวที่เราทานทุกวันเนี่ยเราทานเยอะมันก็เป็นผลเสียเพราะข้าวมันคือแป้งแป้งมันคือน้ำตาล ถูกไหมฮะน้ำตาลมันก็เข้าไปในเส้นเลือดนะฮะพอเส้นเลือดมีน้ำตาลมากก็เป็นเบาหวานอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าบางทีเราทานเรากินแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายพลังงานไม่ได้ถูกใช้น้ำตาลมันก็ไปคั่งในเส้นเลือดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอเลยนะครับ เวลาคุณปั่นเนี่ยคุณไม่ต้องไปใส่อะไรนะ <laughs> อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันทำไมมันขมจังเลยวะใส่น้ำตาลหน่อยดีไหมไม่ต้องไปใส่ นะไม่ต้องใส่เกลือใส่หน่อยดีไหมวะไม่ต้องไปใส่เพราะน้ำตาลใส่ไปมันอันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีโรคประจำตัวคนที่เป็นเบาหวานอย่างนี้คุณไปใส่ได้ยังไงน้ำตาลน่ะกลูโคสอย่างนี้นะฮะน้ำตาลน้ำผึ้งอย่างนี้นะซูโครสอย่างอะไรพวกนี้ นะฮะมันคือ มันอันตรายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ เราเอาคุณสมบัติประโยชน์ของมันล้วนๆดีกว่า นะครับเกลืออย่างเนี้ยใส่ได้ไหมมันลดปลาแรมสักหน่อยไม่ต้องไปใส่ เพราะเกลือเนี่ยมันคือตัวอันตรายตัวหนึ่ง เพราะปัจจุบันนี้เราทานเกลือกินเกลือเนี่ยก็มากพออยู่แล้วจากเครื่องปรุงอาหารประเภทต่างๆแม้กระทั่งน้ำตาลปัจจุบันเนี่ยเรากินก็มากพออยู่แล้ว นะกาแฟอะไรสารพัดอย่างนะวันหนึ่งไม่รู้กี่ช้อนชากี่ช้อนโต๊ะมันมากพออยู่แล้วไม่ต้องไปใส่ นะเอาแบบเพียวๆแบบนี้แหละให้มันได้คุณภาพของสรรพคุณของผักนะในวิตามินของมันอย่างแท้จริงเพื่อร่างกายของเราจะสามารถดูดซับ ไปใช้ให้มันเต็มที่นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านนอกจากการดูแลสุขภาพสำคัญมากๆเลยนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือตัวสุดท้ายที่ท่านจะมาทำนะครับแต่ตัวที่สำคัญที่สุดท่านต้องดูแลสุขภาพท่านก่อนนะทำตามที่คุณหมอท่านแนะนำอย่าไปดื้อนะครับคุณหมอแนะนำให้ทานยาอะไรก็ทานไปเถอะ นะครับเพราะว่าคุณหมอเขาเรียนมา 7-8 ปีเขามีความรู้มากกว่าเราอย่างแน่นอนอย่าไปเชื่อคนที่ไม่เคยเรียนแพทย์เรียนหมอ นะแต่มาบอกพูดกับเราเพียงแค่ 2-3 คำแล้วเราไปเชื่อเขาว่าอันนั้นไม่ดียานั้นไม่ดีอย่าไปกินไตพังตับพังมั่งอะไรต่างๆพัง นะครับ นะฮะไอคนที่ไม่เรียนเนี่ยเราชอบไปเชื่อเขาแต่เราไม่ชอบไปเชื่อคนที่เรียน เพราะฉะนั้นคนที่เขาเรียนมา 7-8 ปีเขาบอกเรายังไงเราเชื่อเขาไปเถอะ และทำตามเขา และก็สุขภาพของเราจะได้ดี หลังจากนั้นตรงไหนที่มันดีมันน่าจะเป็นประโยชน์ นะเราก็ลองทำทานดูสิ่งที่มันไม่เป็นพืชผักสมุนไพรในบ้านของเราเนี่ยนะที่มันสามารถหาได้คุณทำไปเลย นะครับสุขภาพคุณดีอย่างแน่นอนครับ โอเคก็ต้องขอขอบคุณท่านอย่างยิ่งนะครับที่รับชมจนกระทั่ง จบรายการนะครับในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดติดตามหน่อยนะครับเพราะว่าจากนี้ไปผมจะมีคลิปแต่ละคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดโรคมะเร็งนะครับที่เรามีประสบการณ์มานะครับซึ่งในส่วนที่ผมจะพูดจะคุยไปเนี่ยมันออกมาจากประสบการณ์ทั้งหมดและผมศึกษาผมหาข้อมูลมาจนกระทั่งทุกอย่างมันกลับมาอยู่ในภาวะปกติเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านมากนะครับก็คลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ